ชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยและชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกันยายน สถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอแม่สอดในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า กันยายนหลังจากมีพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเนื่องจากวันน้ำท่วมในพื้นที่ อำเภอพบพระขับเคลื่อนนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจัดอบรมพัฒนาบุคลากรภาครัฐผู้นำท้องที่ฝ่ายปกครองเพิ่มความรู้สร้างความตระหนักเกี่ยวกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยและชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนกันยายนค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยร่วมกับกลุ่มงานสุขภาพคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมทำการประชุมประจำเดือนกันยายนณที่ทำการชุมชนดอนชัยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีนางสุจินต์ฤทธิ์ดำรงการหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยและนางสังวานเรือนใจดีประธานชุมชนดอนชัยนำผู้สูงอายุในชุมชนดอนชัยร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการรับฟังบรรยายเทศนาธรรม จากนั้นนายอนันต์จีคีรีที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมนำไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิ จากนั้นเป็นการชี้แจงข่าวสารจากเทศบาลนครแม่สอดการชี้แจงยอดค่าใช้จ่ายการบริหารจัดการชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยโดยการจัดกิจกรรมของทางชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยในครั้งนี้เริ่มจากช่วงเช้าเป็นการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงพร้อมกับทำประวัติการตรวจสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุโดยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดพร้อมการแนะนำให้ความรู้ในการบดเคี้ยวอาหารของผู้สูงวัยการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรโดยดาบตำรวจเอกวัฒน์พอกผุนธนานันท์เจ้าหน้าที่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ส่วนทางด้านชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคี ก็ได้จัดกิจกรรมผู้สูงอายุเช่นกัน ณ ที่ทำการชุมชนบ้านเหนือสามัคคี เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยนางจรูนลือเกียรติ หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคี จัดการประชุมประจำเดือนกันยายน จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ กิจกรรมช่วงเช้าเริ่มจากการตรวจสุขภาพ วัดความดันโลหิต กิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมนันทนาการ การร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับต่อไป อำเภอพบพระจัดการอบรมบุคลากรภาครัฐ ผู้นำท้องที่ และฝ่ายปกครอง เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ท้องที่อำเภอพบพระค่ะ ที่ห้องประชุมอำเภอพบพระ นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ เป็นประธานเปิดงานอบรมพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ผู้นำท้องที่ ฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความตระหนัก ความรู้เกี่ยวกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยนางสาวสายพึ่งสุวรรณจันทร์ ปลัดอำเภอพบพระ เป็นผู้กล่าวรายงาน ในการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักความรู้ความเข้าใจในแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของบุคลากรภาครัฐผู้นำท้องที่ฝ่ายปกครองและสามารถนำไปขยายผลการปฏิบัติงานไปยังประชาชนเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรภาครัฐผู้นำท้องที่ฝ่ายปกครองสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกันและมีเทคนิคที่ดีในการทำงานในเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากอำเภอพบพระ และเพื่อสร้างจิตสำนึกความร่วมมือการมีส่วนร่วมของบุคลากรภาครัฐผู้นำท้องที่ฝ่ายปกครองในการปฏิบัติหน้าที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากท้องที่อำเภอพบพระตลอดจนสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเรื่องการจัดตั้งและการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแนวทางการพัฒนาเมืองชายแดนเพื่อนำไปสู่พื้นที่เศรษฐกิจใหม่เรื่องการสนับสนุนจากภาครัฐและสิทธิประโยชน์ต่างๆโดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้จากสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดตากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตากและสำนักงานคลังจังหวัดตากโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้สนใจเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้กว่า สี่ร้อย คน
พยากรณ์อากาศสถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำฝนในพื้นที่อำเภอแม่สอดตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบห้า กันยายนค่ะ
จากที่มีการรายงานสภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยในขณะนี้ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า กันยายนร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้และมีโอกาสจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงประมาณกลางเดือนนี้สรุปการคาดหมายในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายน ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน และสำหรับในพื้นที่อำเภอแม่สอดรายงานข่าวแจ้งว่าจากการรายงานสถานการณ์น้ำของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สามโครงการชลประทานตากสำนักงานชลประทานที่สี่กรมชลประทานแจ้งว่าขณะนี้ปริมาณน้ำในอ่างยังสามารถรองรับได้และมีการระบายน้ำออกอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกษตรกรใช้ในการปลูกข้าวและเพื่อการเกษตรต่างๆจึงขอแจ้งให้ประชาชนที่อยู่อาศัยใกล้กับลำห้วยต่างๆคอยสังเกตระดับน้ำและการไหลของน้ำป่าเป็นระยะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านเนื่องจากช่วงนี้ยังคงมีฝนตกหนักและฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากสภาวะฝนตกหนักในระยะนี้
เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนสายหลักพื้นที่อำเภอพบพระ เนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะ
เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากอย่างฉับพลันเข้าท่วมถนนสายหลักและไหลเข้าท่วมหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงอำเภอพบพระบางจุดน้ำท่วมสูงจนเจ้าหน้าที่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าและปิดการจราจรเป็นการชั่วคราวเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระและหน่วยกู้ภัยได้นำรถเปิดสัญญาณไฟไซเรนออกประกาศแจ้งเตือนให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ติดกับลำห้วยให้เร่งเก็บสิ่งของหนีน้ำโดยทันทีหลังเกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าจากภูเขาสูงไหลหลากอย่างฉับพลันไหลทะลักเข้าท่วมถนนสายบ้านดอนเจดีย์พบพระโดยเฉพาะช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสองที่บริเวณหน้าสำนักงานสหกรณ์การเกษตรพบพระเขตเทศบาลตำบลพบพระมีระดับน้ำท่วมสูงถึงสี่สิบเซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำป้ายสัญญาณมาเตือนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังในการสัญจรขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขตอำเภอพบพระต้องส่งเจ้าหน้าที่เพื่อทำการตัดกระแสไฟฟ้าในจุดที่มีระดับน้ำท่วมสูงเพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่ว ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนขณะเดียวกันที่หมู่บ้านห้วยน้ำนักซึ่งเป็นหมู่บ้านปลายน้ำและติดลำห้วยเกิดเหตุ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงต้องรีบขนสิ่งของและสัตว์เลี้ยงหนีน้ำกลางดึกอย่างโกลาหลท่ามกลางความมืดเพราะหมู่บ้านถูกตัดกระแสไฟฟ้าและมีน้ำท่วมสูงแต่เบื้องต้นไม่มีรายงานว่ามีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในขณะนี้ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระได้จัดเจ้าหน้าที่ออกให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นกับประชาชนที่ประสบภัยและส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามถามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ